วันนี้ก็จะมาเปิดบ้านคะนิ้งนะทุกคน
โอ้โห
นี่เป็นห้องน้ำในตัว
ตอนแรกเห็นข้างนอกก็นึกว่าไม่กว้างนะเว้ยแต่อันนี้โคตรกว้าง
ว้าว สวัสดีค่ะ พบกับช่อง doozy Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดบ้านคะนิ้งนะทุกคน วันนี้เอาช่างวิศวะนะคะ มาตรวจเช็คบ้าน เราไปดูกันว่ามีใครมาบ้างนะทุกคน
อ่า
มา
มา
นี่คนแรก
เจ้าเดิม อันนี้ใครฮะ
ออกออกแบบสวนค่ะ
ออกแบบสวนจุดเด่นของคนคนนี้คืออะไรฮะสีผมที่เปลี่ยนไป
<laughs>
ใช่มันเหลือทุกอย่างจะเป็นสีผม
<laughs> อ่า
วันนี้วันนี้มาทำอะไรคะ
นี่มาดูที่จัดสวนออกแบบสวนให้พี่นี่ รอชมได้เลย
อ่ารายละเอียดเป็นไงยังไม่บอกใช่ไหม
ยังยังยังไม่บอกอะไรเย็นยัง
อ่าหุบไว้ก่อนหุบไว้ก่อนเดี๋ยววันเปิดบ้านจริงๆต้องมา
เอาไว้ก่อน ใช่
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูวันเปิดบ้านว่าสวนจะหน้าตาเป็นไง
อ่าขอแบบก็อดซิลล่าอย่างนี้ได้ไหมแบบ
ถามเจ้าของว่า
ตามตามตามอ่าเราบ้านมึงนี่หว่าลืมไปโอเค
ถามเจ้าของว่าถามเจ้าของว่าไง
ใจเย็นนะใจเย็นนะทุกคน
รู้สึกยังไงตอนที่ได้บ้านหลังนี้
รู้สึกดีใจมาก
ดีใจใช่ไหม
ใช่
เราสุดๆใช่ฮะ
ใช่ ยังไม่ได้โอนเลย
บ้านหลัง บ้านอ่ะใช่เหรอ
จริงอ่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าที่ยังไม่ได้โอนเพราะว่าจริงๆอะต้องเอาวิศวะเข้ามาตรวจสอบก่อนเดี๋ยวเราไปถามพี่เขาว่าทำไมถึงต้องตรวจสอบบ้านก่อนที่จะโอนบ้านเนาะ
อ๋อ อืมราคาราคาบอกได้ไหมฮะกี่ M ฮะ
เจ็ด เอ็ม กว่าๆ
เจ็ด M กว่าๆ กูไปซื้อกระท่อมดีกว่า
<laughs>
เข้า
เดี๋ยวให้วิศวะพี่เขาบอกหาไม้ให้หน่อยนะเนี่ยขอขอพื้นที่ตรงส่วนนั้นนะทำกระท่อม
เอาไปแล้ววะอ๋อ
ทำกระท่อม
เฮ้ยกูลงรถก็ไม่ว่างแล้วอะรถรถสองคัน
<laughs> ไม่ว่าง โอเค
กำลังจะซื้อคันที่สาม
กูย้ายกลับห้องกูก็ได้ไม่เป็นไรไป
ไป
ไปหาพี่วิศวะดีกว่า
ไปค่ะเดี๋ยวตอนนี้พี่เขาตรวจสอบอยู่ดิ อินเสิร์ตไปให้ดูนะ
This that pink venom, this that pink venom, this that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa.
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อโน้ตครับผม
ชื่อโน้ตวันนี้เขามาเป็นวิศวะที่ตรวจสอบบ้านให้คะนิ้งนะคะทุกคนอ่าหนูถามก่อนว่าทำไมเขาถึงแบบเวลาซื้อบ้านส่วนใหญ่เขาต้องตรวจสอบบ้านกัน
ก็อันนี้เป็นอ่าที่ผมตรวจสอบจะเป็นลักษณะของการตรวจอ่าตรวจสอบบ้านก่อนที่ลูกค้าจะโอนนะครับเป็นส่วนใหญ่ที่ลูกค้ามาจ้างตรวจเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะที่ซื้อบ้านใหม่แล้วก็เหมือนมาตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนที่จะทำการโอนบ้านเพื่อให้มั่นใจว่าตัวบ้านเนี่ยอ่าเรียบร้อยอยู่ในฟังก์ชันที่ใช้งานได้ดีแล้วก็เรื่องของความสวยงามด้วยครับ
ค่ะเอ่อทำไมเขาถึงต้องจ้างช่างมาเพื่อตรวจสอบบ้านกันซะส่วนใหญ่
อ๋อต้องเรียนอย่างนี้ครับอย่างการตรวจสอบบ้านนะครับมันก็จะมีสองประเภทก็คือเป็นในลักษณะที่ลูกค้าเนี่ยตรวจสอบบ้านเองหรือว่าเป็นการจ้างตรวจก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าด้วยว่าอ่ามีความสะดวกในการตรวจมากน้อยขนาดไหนในเรื่องของทั้งความรู้อุปกรณ์ต่างๆนะครับหรือว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกหรือว่าไม่ได้มีความรู้ในการตรวจสอบบ้านเนี่ยก็อาจจะใช้บริการทีมตรวจได้ใช่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งครับ
อืม จะละเอียดกว่าใช่ไหมคะ
ก็อันนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับลูกค้าด้วยถ้าลูกค้าท่านนั้นมีความรู้มีอุปกรณ์อะไรครบถ้วนเนี่ยก็สามารถตรวจสอบได้อ่าใช่ต้องเรียนอย่างนี้
อืม ซึ่งหนูก็ไม่มี
อ่า
<laughs> ซึ่งหนูก็ไม่มีเรื่องนี้เลย
ครับผม
แล้ววันนี้มาตรวจบ้านเป็นไงบ้าง
หลักๆเนี่ยก็คือทางผมเนี่ยจะเน้นเรื่องของส่วนของงานการใช้งานพวกงานระบบไฟฟ้าประปาน้ำดีน้ำทิ้งงานสุขาภิบาลนะครับแล้วก็เรื่องของงานประตูหน้าต่างกระเบื้องแล้วก็พวกการใช้งานส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความสวยงามในส่วนของงานสถาปัตย์เช่นงานสีความสะอาดความเรียบร้อยก็เราจะตรวจให้ทั้งหมดแล้วก็ออกเป็นรายการแต่ทีนี้เนี่ยพวกงานหลักๆเนี่ยก็คือส่วนมากมันจะใช้เวลาในการ test เช่นในการฉีดน้ำหรือว่าขังน้ำต่างๆเพื่อเช็คเรื่องของการรั่วซึมต่างๆแล้วก็พวกงานระบบไฟฟ้าเรื่องการตัดไฟพวกเนี้ยครับก็ทีนี้เดี๋ยวต้องรอดูผลช่วงท้ายๆกันครับว่าเป็นไงบ้างใช่ครับ
อืม ค่ะ ได้ ได้ค่ะอันนี้ยังไม่ได้เช็คระบบน้ำเนาะ เหลือแค่เช็คไฟ
ใช่ใช่เหลือเหลือน้ำแต่ตอนนี้ไฟฟ้าที่เช็คมาก็ปกติการเข้าสายถูกต้องอ่าเบรกเกอร์การดูดอะไรต่างๆก็ตัดการทำงานปกติครับ
ถือว่าโอเค
ใช่ระบบไฟฟ้าตอนนี้ยังไม่เจอนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องตรวจละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่อยๆไล่ไปช่วงท้าย
ใช่ ได้ ได้ ฝากช่องหน่อย ฝาก อ่าเขาเรียกอะไรนะ ช่องการติดต่อหน่อย
อ๋อ ก็ของอ่าที่บริษัทนะครับชื่อบริษัท Looking Home ก็ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการอ่าใช้บริการในการตรวจสอบบ้านในกรณีไม่สะดวกในการตรวจเองอะไรเงี้ยครับก็ลองอ่าติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้ครับลองเข้าไปที่เพจของ Looking Home ก็ได้ลอง search ไปรับตรวจบ้านชลบุรีนะครับก็จะขึ้นมาเลยก็ลองพิจารณาเป็นทางเลือกก็ได้ครับเพื่ออำนวยความสะดวกในการตรวจบ้านใช่
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
เขาเรียกว่า
ที่นี่คือหมู่บ้านที่
อ่า
ที่เรา
รถมา อ่ะ
อะไรวะ
ทำไมถึงมาซื้อบ้านที่นี่ดีกว่า อ่าต้องพูดอย่างนี้ก่อน
เราจะโยนนะ
ฟรึงนี้
นี่มันมีสนามฟุตบอล
อ่า
เอ้ยฟุตซอลอ่ะ
ฟุตซอลเหรอ
<laughs> แบดมินตันฟิตเนส
อ่า
แล้วก็สวนน้ำสองที่เลยทุกคน
สองที่เลยเหรอ่ะ
ฟิตเนสก็มีสองที่เหมือนกัน
เจ๊แค่โคตรดี เขาต้องการอะไรวะ
ปีนปีนปีน
ที่เนี่ยอะไรก็ครบครันใช่ไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นกีฬานั่นกีฬานี่สระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
มาก ถูก ถูก
มีอะไรอีก มีอะไรอีก
ของกิน
ดูของกินคิโมจิ
มีคลินิกอยู่ข้างหน้าหมู่บ้าน
มีคลินิกอยู่หน้าหมู่บ้านอีก อ่ามีอะไร
มีร้านนวด
อ่า มีร้านนวด มีอะไรอีก
เออร้านแบบมีอาหารทั้งจีนเกาหลี
อ่า อ่า
ญี่ปุ่น
โอ้ยญี่ปุ่นก็มีเหรอ
มีแล้วก็มีร้านอาหารไทยเยอะมากเช่นแบบ
เชตโต อ่า
โซพงโซพาว เนี่ยเห็นปะอันนี้ร้านจีน เห็นไหม
อ๋อ เห็นเห็นอยู่
เออ นี่คือหน้าบ้านนะถ้าแบบของกินมันเยอะมากแล้วคือขนมนมเนยเนี่ย อย่างร้านนัวนมเขาเออนมนัว นัวนม <laughs> นมนัวเขาบอกว่าอร่อยมาก
อ่า
เออเดี๋ยวว่างๆจะพาไปชิมนะทุกคน แล้วก็ที่เนี่ยยังมีอ่าสอนดนตรี
สอนดนตรีด้วยเหรอ เฮ้ยครบครันจริงๆนะเว้ย
ยา มีสอนดนตรีแล้วก็อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ สอนภาษา
สอนภาษา
ภาษาแบบมีหลายภาษามาก
พวกเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มีแบบ
อ่ะฮะ
โรงเรียนเปิดสอนพิเศษเยอะมาก แล้วข้างหลังกำลังจะขึ้น
อืม
โรงเรียนนานาชาติอินเตอร์
เชดโด
ใช่แบบเผื่อแบบฉันมีน้อง
อ่า
ฉันก็ส่งลูกไปเรียนอะไรอย่างนี้อืม
โอ้โหมีน้องเหรอ เอาลูกกูไปก่อนได้ไหม
<laughs>
ใจเย็นนะ
เออ ก็เลยบอกว่าเราอาจจะแบบซื้อมอไซค์ไฟฟ้าแบบพวกสกูตเตอร์ไฟฟ้า
โอเค
แล้วก็แบบขี่วีมาอยู่หน้าบ้าน
อ่า อ่าเฮ้ยอย่าบอกนะมีกดสิวก็มีดู
เออมี
เชดเดอร์เอาดิ
มีร้านทำผมก็มี
อือหือครบครันว่ะ
มีมีครบครบมาก
นี่เขากะย้ายประเทศมาอยู่ที่นี่ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้โหมีสครบเลย
เออจริง
เออ
ก็ นี่แหละสิ่งที่เลือกจะมาที่นี่คือหนึ่งมันอยู่ในหมู่บ้านมันก็ค่อนข้างที่จะแบบเดินทางง่ายแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ของกินก็เยอะ
ใช่ แน่นหนาด้วยครับ
แล้วข้างหลังก็จะมีภูเขานู่น
สวยมาก
ใช่แล้วคือยิ่งช่วงหน้าฝนนะภูเขามันก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะหมอกหมอกลงเยอะมาก
หมอกอ่า หน้าฝนก็มีพวกไอ้น้ำ
แล้วเดี๋ยวพาไปดู ตรงกลางนะสถานที่วิ่งก็คือแบบดีดีไปหมดโอเคไปไปกัน
อ่า โอเค ว้าว
ที่นี่นะคะเป็นอ่าเขาเรียกว่าฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำในหมู่บ้าน
มีแกะนะสังเกตว่าเขาจะมีแกะตลอด
เอ้ยน้องเอ้ยหมาใครไม่รู้
วิ คิมุติ คิมิโนโตะ
นี่เห็นไหมทุกคนมันจะมีทางเขาเรียกว่าทางวิ่งรอบสระอันนี้คือบ่อบำบัดใหญ่มากทุกคน
โอ้โห สุดๆอ่ะ
เปิดเพลงด้วยว่ะ
มีเพลงให้กูด้วย น่าจะบำบัดจริงแล้วแหละ
ดูดิ แล้ว feel แบบ หันไปอย่างเงี้ย นู
อืม่
นบ้านทุกหลังก็จะเห็นภูเขากับทุกหลังนะ
สุดยอด
เอออันเนี้ย
วิวโคตรสวย
ใช่วิวสวยส่วนเนี้ยเป็นสระว่ายน้ำส่วนใหญ่จะมีเด็กน้องๆมาเล่น
อ่า
ใช่นี่
ไหน
ดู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 
เชดเดอร์เอาดิ
ระวังน้ำนะทุกคนช่วงนี้ฝนตกหนัก
อันนี้ของเฉพาะของโซนบ้านนิ้งใช่ไหม
อันนี้จะบอกก่อนเลยว่าตรงนี้ไม่อนุญาตให้คนข้างนอกเข้านะ มันเป็นฟิตเนสกับสระว่ายน้ำภายในหมู่บ้าน ก็จะมีฟิตเนสกับสระเอ่อสระสระว่ายน้ำแล้วก็สนาม
อ่า อ่า
<laughs> ฟุตบอลอะไรที่คะนิ้งบอกไปอ่ะ อันนั้นอยู่ข้างนอกเออ
เออ อ๋อดูดิ
นี่
โอ้โหน้ำสีน้ำเงิน
ใช
สีค่ราม
อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าข้างนอกนะทุกคน
อ่ะ ว้าบนี่อ่ะซูมให้ดู โอเคอ้าวไม่รอกูเลย
ฮะ
อ่ะ
นู่นส่วนข้างบนนู้นนะคือฟิตเนสในหมู่บ้านเหมือนกัน ก็คือมีเครื่องเล่นอุปกรณ์เล่น
อ่า
สามารถเล่นได้หมดเลยทุกอย่างนะคะ
อ่า
แล้วก็มีโต๊ะปิงปองอยู่ข้างล่างด้วย จริงๆแล้ว
อ่าแต่ย้ำอีกทีว่าแค่โซนของนิ้งเท่านั้น
แค่โซนอ่าต้องบอกว่าคนในหมู่บ้านตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวบ้านเดี่ยว
อ่าโซนบ้านเดียว
เออบ้านเดี่ยว ทุกคนคือเขาแต่งสวนสวยมากแล้วคือแบบร่มรื่นมาก ก็เลยเลือกที่นี่เป็นแบบ คือเลือกที่นี่มานานแล้ว มีเพลงเปิดให้ด้วยทุกคน
อ๋อไหนอะลำโพงอยู่ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ นี่ปะ
เฮ้ย
ใช่ไหมไม่รู้เดา
เจโต้ ใช่ละถูกละ โคตรดีโคตรสวยตรงนั้นมันต้องเป็นสไลเดอร์แน่นอนเลยอะ
<laughs> น่าจะที่ปล่อยปลามากกว่านะ
เฮ้ยมันมีที่ปล่อยตัวในตัวเลยเหรอ
น่าจะใช่ น่าจะที่ปล่อยปลามากกว่า
เอาเด
แล้วคือสระใหญ่มากชอบชอบดอกไม้อะไรที่เป็นสีม่วงอะ <laughs> ใช่
ชอบสีม่วง
แต่คือไม่ถูกกับสีม่วง
แต่คุณไม่ถูก ไม่ถูกกับสีม่วง <laughs> กำลังจะพูดเลยที่ว่า
ใช่ใช่ มีแต่คนบอกว่าบรรยากาศดีมากที่นี่ดีค่อนข้างดี
ใช่ฮะ ดูดูต้องมองไปทางโน้นป๊าดระหว่างนี้โคตรสวยดูดิ
อืม ใช่สวยมาก
โอ้โห สวยมาก
เรียกเป็นในๆเรียกว่าหมู่บ้านแกะนะทุกคนเพราะว่าหลาย
อ่า
ๆ ที่น้องก็จะมีแกะ
ใช่มีแต่แกะ
ใช่หมู่บ้านแกะ
แกะนู่นก็แกะแกะแกะหมดเลย
อันนี้จุก
จุกอะไรวะ จุกแกะ
ฮะ หลังจากที่คะนิ้งได้จ้างวิศวะเข้ามาตรวจเช็คบ้านนะคะ ก็มันก็จะมีจุดๆประมาณนี้ ก็คืออ่ามีจุดบกพร่องนะคะ อย่างนี้ก็น่าจะเป็นแบบพวกสีเลอะอะไรเงี้ยเขาก็จะตรวจเช็คให้หมดทั้งบ้านเลยทุกคนใช้เวลานานอยู่เหมือนกัน
อ่า
เดี๋ยวตอนนี้เขาทำอะไรเสร็จแล้วแล้วเขาก็กลับไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวคะนิ้งพาไปชมบ้านนะ ต้องบอกก่อนว่าบ้านตรงเนี้ยมันยังโล่งๆอยู่เลย โล่งไหม
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรบ้างกันเถอะ
โล่งมาก
เออโล่งจริง
อันนี้คะนิ้งกะว่าจะวางโซฟาโต๊ะกินข้าว อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ
อ่า
อ่ะ อันนี้คือประตูห้องครัวนะทุกคนนี่
นี่ห้องครัวเหรอฮะ
ใช่ ก็จะเป็นประมาณนี้
ไหนขอดูซิ ป๊าดอ๋อโล่งคือโล่งจริงๆว่ะ
นี่จะบอกว่าข้างมันเปิดไปข้างหลังได้
นะฮะ อ่า
นี่คะนิ้งกะว่าจะเอาแบบตรงนี้ให้เป็นที่กินหมูกระทะนะคะ ก็คือทำหลังคาแบบโปร่งแสง
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรนะ หลังคากระจกแล้วตีระแนงขึ้นมา
อ่า
แล้วก็ตรงนี้ก็ทำพื้นใหม่ทั้งหมด
อ่า
ให้เป็นสถานที่กินหมูกระทะนะคะ
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ
แล้วเครื่องซักผ้าคุณเอาไว้ตรงไหนฮะ
เอาน่าจะไว้ในห้องครัวเสร็จสรรพเลยใช่
หน้าครัวอ๋อ เป็นในสอดช่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ยาประมาณนั้นค่ะ
อ่าเข้าใจรู้เรื่อง
โอเค อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งห้องนี้คะนิ้งก็จะทำไว้แบบว่าจอโปรเจคเตอร์แล้วก็ดูหนัง
อ่า
เป็นห้องดูหนังโดยเฉพาะ
อ่า ห้องดูหนังโดยเฉพาะเลย
ยา
อื้อหือ
ส่วนห้องนี้
เดี๋ยว มันมีห้องเยอะยังวะ
มี <laughs> ห้องนี้เป็นห้องดูดาว
ห้องดูดาว
ยาแล้วก็
มึงเอามาทำอะไรเนี่ย
ก็เอาไว้แบบนั่งโซฟาตรงนี้แล้วก็แบบดูดาวข้างบนไงแต่ตอนนี้คือเขาอะเปลี่ยน
อ๋อ เออ เรียบร้อยหนึ่ง ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> เขาเช็คระบบไง เช็คว่าน้ำรั่วไหม
อ๋อ รั่วสิรออะไรอ่ะ
<laughs> เอามึงไปไหนอะ มึงมาถ่ายกูก่อนดิ
มึงไปถอดรองเท้าก่อนดิ
ห้องนี้ก็จะทำเป็นแบบว่า drink drink ดื่มไวน์เป็นตู้ไวน์แล้วก็โซฟาเล็กๆนั่งตรงนี้พอ
อ่า
เป็นเหมือนห้องหนังสือห้องไวน์อะไรประมาณนี้
อ่า
ที่จะทำนะคือชอบห้องนี้
อ่าชอบห้องนี้ เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อฮะ
เราจะไปดูห้องน้ำค่ะ
นั่นห้องน้ำเหรอ
ใช่
ตรงนั้นน่ะนะ
ใช่
เชี่ยน่ากลัวสัตว์
อันนี้ประตูห้องเก็บของ
อ๋อประตูโดเรมอน บ้านกูเรียก
นี
เช่ โด
ห้องน้ำกว้างมากทุกคน
จริงเฮ้ย
ตรงนี้คือจะไว้อ่าจากุชี่
จากุชี่เยโด
ใช่ จากุชี่
แสดงว่าทุบ
ฮะ
ทุบเหรอ
ไม่ก็คือตั้งแหละเดี๋ยวให้ช่างมาทำอันนี้ยังไม่รู้ว่าจะต้องถูกไหม
อ๋อ อ๋อ
ก็นี่กระจก
นี่ฮะ เฮีย นางฟ้ากับทรงโจร โอเค
อ่า
อันนี้คืออะไร
ส่วนสุขภัณฑ์หรือว่าทุกอย่างก็จะเป็น American Standard นะคะทุกคน
Yeah the American Standard you know ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
yeah
รีวิวประตูโดเรมอนหน่อยครับ
จะบอกว่ามันกว้างมาก
เซต
กว้างนะ
อ่ะเราเข้าไปเลยนี่เข้าไป
แล้วมีไฟด้วย
อ่า เข้าไป กูเข้าไปด้วย อ๋อกว้าง
เฮ้ยทุกคน มันกว้างดู
กว้างจริงว่ะไอ้เหี้ยแต่กูเข้าไป อ่ะ เออ กว้างจริงกูยังเข้าได้อ่ะ ไอ้เหี้ยจริง โอ้แต่อึดอัดว่ะออกไปเถอะ
ปิดด้วยนะ
เออกู ใจกูปิดอีก โอ้โห ไอ้เหี้ยติดติด
ปิดพุง
อ่ะ ใช่ โอ้โหนี่มึง อ่ะ
ส่วนอันนี้เป็นประตูโรงจอดรถเนาะ
อ่ะฮะ
เราก็ขึ้นมาชั้นบนชั้นสองนะทุกคน
นี่โอ้ชั้นสองแล้วตื่นเต้นว่ะ
อันนี้คันนี้จะทำเป็นห้องพระนะเขาเรียกว่าสามสองครึ่งสามครึ่งอะไรสักอย่าง
อ่า เข้าใจเข้าใจ
นี่เราก็จะเดินขึ้นไปไหว้พระตรงนี้
อ่า
อ่า ก็จะเป็นชั้นที่สูงที่สุดในบ้านเนาะ
อ่า
เรามาดูห้องเล็กสุดกัน
ห้องเล็กสุด อันนี้จะเป็นห้องใครกันนะ
อย่า
ว่า
อันนี้ห้องเล็กที่สุดนะ อันนี้เขายังแปะ
ไม่นี่ขนาดมันเป็นห้องเล็กนะเนี่ยอ่าจริงใหญ่ยิบหาย
<laughs> เขายังแปะอยู่ อันนี้กะว่าจะทำเป็นแบบห้องเด็ก หรือไม่ก็ห้องแบบเตียงสองชั้น
อ่า
อ่า ถ้าได้คิดไว้เพราะว่า
เตียงสองชั้นเอามาทำอะไรวะ
ก็เอาวางไว้เฉยๆอ่ะ
โอ้โหเฉยๆด้วย
ก็เผื่อแบบมีคนมานอนไง
อ๋อ
เออ ก็เลยแบบเผื่อเป็นห้องลูก
อ่าเออเออ
แต่แต่ว่ายังไม่มีไง
ว่ะ อ่ายังไม่มีกูปิดอีกอ่ะโอเค
อันนี้คือ
เดี๋ยวรอกูด้วย <laughs> โอเคต่อ
ห้องน้ำข้างบนนะคะ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแบบห้องน้ำรวมสองห้องห้องเล็กกับห้องน้ำ
ว้า ว นี่มีแบ่งแยกโซนเปียกกับโซนแห้งด้วย
ใช่ แล้วก็คือนี่ที่ชอบเพราะว่าชอบฝักบัวใหญ่ๆฝักบัวไง
อ่าเขาเรียกว่าอะไรฮะ โอเค
อันนี้ก็จะเป็น
<laughs> ต่อ
American Standard ทั้งหมดนะทุกคน
อ่าสวยมากครับทุกคน
ใช่
ต่อไปห้องไหน
มาห้องนี้ ห้อง เอ่อ
มึงจะ
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อ๋อใหญ่ขึ้นมาหน่อยมึงเจ้าของบ้านมันยังมึงนึกนานจังเลย <laughs> อ่า
นี่กระห้องนี้ดีมากเลยนะ เพราะว่ากระจกมันแบบ
ทั้งกระจกทั้งหมดเลยอ่ะ
มันกระจกมันกว้างมากทุกคนดู
อ่า อันนี้จะติดผ้าม่านไหมครับ
อ่าติดค่ะจะเป็นแบบรีโมทเปิด
อ่าโอเคอิเล็กทรอนิกส์เข้ามา
ใช่ กะว่านะ นี่เห็นไหมเขาก็จะแบบมองเห็นภูเขาภูเขา
อ่ะแต่ว่า นี่ก็จะเห็นภูเขาใช่ไหมอุ๊ยสวยมากวิวดี
ใช่ เห็นอยู่ มา เรามาเปิดห้องนี้กัน
มา เฟรงนี่น่าจะเป็นห้องคะนิ้ง
ใช่ ห้องฉันเอง
เย็ดใหญ่เกิน
<laughs>
มึงจะใหญ่ไปไหนเนี่ย
ฮะ
โอ้โหโอ้โห
นี่เป็นห้องน้ำในตัว
เออเอ้ยมันกว้างจริงว่ะ
ตรงนี้จะ built-in เป็นตู้เสื้อผ้า
เออ ตอนแรกเห็นข้างนอกก็นึกว่าไม่กว้างนะเว้ยแต่อันนี้โคตรกว้าง
กว้างมากทุกคนก็คือกว้าง กว้างมากแล้วแบบชอบตรงเพดานมันสูงอะ
ถูกมากจริง
สูงมาก สูงมาก
เปียกสนเปียกสนแห้ง
อืม ใช่ใช่ ประมาณนั้นนะคะ
เออแต่กว้างจริงกว้างเกิน
กว้างมาก กว้างมาก
นี่มึงกะเอาไว้ทำอะไรเนี่ยโอ้ my god
ๆอ๋อมาฝั่งนู้นเหรอ
อ่าเปิดได้อ่าคุณออกไปได้แต่กูออกไปไม่ได้ขอบคุณ ได้ยอ
<laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงห้องคณิงนะคะนี่
ว้าวสวยมากเอาเครื่องซักผ้าไว้บนนี้เลยไหมเออไม่ต้องออกไปไหนอะจับใส่จับใส่อย่างเดียวเลย
เกิน เกิน เกินไปนี่
เออ เกินนี่หมายความขี้เกียจใช่ไหม
นี่ต้องบอกก่อนเลยว่า อ่า อันนี้เป็นตู้ข้างหลังนะ เอ้ย ไม่ใช่ประตูข้างหลัง ตู้อะไรวะ
อ่า ไหน
ประตูข้างหลัง ซึ่งประตูข้างหลังเนี่ยไม่ไม่อนุญาตให้คนนอกเข้าเลยนะคะ ถ้าไม่มีแบบตัวสแกนก็ไม่สามารถเข้าได้นะทุกคนประตูเปิดปิดอัตโนมัตินะทุกคนดูอะ
อ่า เอาง่ายคือต้องมีบัตร
ต้องมีที่ตัวสแกน
บัตรสแกนเข้ามา
ถ้าไม่มีบัตรสแกนเข้ามาก็ไม่อนุญาตให้เข้านะคะ
อ่าดีมาก
ข้างหลังนี้ไม่อนุญาตให้ใครเข้าเลยเออ
อ่า
ต้องมีเอ่อเขาเรียกว่าสแกนเข้าสแกนออก อืม
โอเค
แล้วดูประตู น่ากลัวปะ
ส โอเค
วิวก็คือดีมากอะฝั่งเนี่ย เห็นไหมบ้านหลังนี้ยังกำลังสร้างอยู่
จริง
แล้วก็วิวข้างหลังก็จะเป็นภูเขาน้อยๆ
ว้าว
ประมาณนั้น
สวยมาก
ตรงนั้นก็จะมองเห็นคอนโดข้างนอก
อ่า
ของพิมโอนะคะ
ใช่สวยมากโอเค
ใช่ นี่ก็รถฉันเอง
ปรังคู่หูคู่ใจ
ใช่คู่หัวใจ
อ่า
ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้คะนิ้งด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาอวดต่อนะทุกคน
อืม
<laughs>
Crush baby what's up เจอกันครั้งแรกก็ทำหัวใจจะตึบตาทรงแบบเธอทำบ้าตายจะไปด้วยกันไม่ไหวแก